สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์
กับรายการ AY-SCI สไตล์ วิทย์
พบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะดิฉันครูส้มค่ะ
ผมครูอาร์ตครับวันนี้เราสองคนมีเรื่องราวดีๆมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟัง
อยากรู้ไหมคะว่าเป็นเรื่องอะไรถ้าอยากรู้เราไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างจ๊ะอาร์ตเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เราคุยกันในเรื่องสารเก็บขจัดยุงลายพอเข้าใจบ้างไหมจ๊ะ
ครับพี่ส้มเข้าใจแล้วล่ะครับนะทีนี้นะครับเราคงต้องหันมาดูแลแล้วก็ใส่ใจในการที่จะช่วยกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับ เอว่าแต่อยากรู้จังเลยว่า อันตรายจากยุงลายเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงอะครับพี่ส้มมันจะเป็นเชื้อโรคหรือเชื้อไวรัสนะครับอยากรู้จังเลย
เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะคะว่าเป็นอย่างไรท่านผู้ชมล่ะคะอยากรู้ไหมคะว่าอันตรายที่มาจากยุงลายมันคืออะไรเราจะมีวิธีการป้องกันและแก้ไขอย่างไรถ้าอยากรู้เราไปชมกันเลยค่ะไปกันเลย
ยุงลายมหันตภัยร้ายไข้เลือดออก โรคไข้เลือดออกหรือไวรัสเดงกีมียุงลายเป็นพาหะนำโรคเชื้อไวรัสเดงกีที่อยู่ในต่อมน้ำลายของยุงจะแพร่มาสู่คนผ่านการถูกยุงกัดเมื่อไวรัสเดงกีเข้าสู่ร่างกายของเราจะทำให้ผนังเส้นเลือดเปราะบางและแตกง่ายส่งผลให้มีเลือดออกจากเส้นเลือดพบเป็นจุดแดงเล็กๆตามส่วนต่างๆของร่างกายและด้วยเหตุนี้เองเราจึงเรียกชื่อโรคนี้ว่าโรคไข้เลือดออกไวรัสเดงกีมี4สายพันธุ์และทั้ง4สายพันธุ์นี้ยังไม่มียาต้านเชื้อไวรัสเดงกีโดยเฉพาะ ลำดับอาการสำคัญของผู้ป่วยหรือผู้ต้องสงสัยว่าป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกเริ่มจากการมีไข้สูงลอยไข้สูงลอยหมายถึงการมีไข้สูงแม้ให้ยาลดไข้ไปแล้วไข้ก็ยังไม่ลดหรือลดแต่ก็กลับมาสูงอีกจากนั้นมีอาการปวดศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหน้าแดงเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนกดเจ็บบริเวณลิ้นปี่หรือใต้ชายโครงขวาเนื่องจากอาการตับโตมีจุดสีแดงขึ้นตามลำตัวแขนขาอาจมีเลือดกำเดาไหลเลือดออกตามไรฟันและถ่ายอุจจาระสีดำเมื่อไข้ลดแต่อาการกลับแย่ลงซึมมือเท้าเย็นเหงื่อออกมากถึงขั้นหมดสติอาจเสียชีวิตจากภาวะช็อกได้ เนื่องจากยังไม่มียาต้านเชื้อไวรัสที่มีฤทธิ์เฉพาะสำหรับเชื้อไวรัสเดงกีการรักษาจึงจำเป็นต้องรักษาตามอาการเช่นการให้ยาพาราเซตามอลในช่วงที่มีไข้สูงและที่สำคัญห้ามให้ยาแอสไพรินโดยเด็ดขาดเพราะจะทำให้อาการเลือดออกรุนแรงขึ้น วิธีการป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากโรคไข้เลือดออกมี 2 วิธี วิธีแรกคือการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสเดงกีซึ่งสามารถป้องกันได้ครบทั้ง 4 สายพันธุ์ โดยเริ่มฉีดได้ตั้งแต่อายุ 9 ขวบ ถึงอายุ 45 ปี มีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคไข้เลือดออกได้ 65% ลดความรุนแรงของอาการเลือดออกได้ 93% และลดอัตราการนอนโรงพยาบาลได้ถึง 80% โดยประมาณ และอีกวิธีที่จะปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออก คือการป้องกันไม่ให้ถูกยุงลายกัด ไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็ตาม การหลีกเลี่ยงแหล่งยุงชุกชุม การปิดมุ้งลวด การทายาป้องกันยุง ไปจนถึงการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ในบริเวณใกล้เคียงที่อยู่อาศัยอย่างสม่ำเสมอ ด้วยกฎเหล็ก 5 ข้อ 5 ปอ ในการกำจัดลูกน้ำยุงลายที่ทำได้ด้วยมือคุณ ปอที่ 1 ปิดฝาภาชนะใส่น้ำให้มิดชิด เช่น ถังใส่น้ำ แท้งน้ำ ปอที่ 2 ปล่อยปลากินลูกน้ำลงในภาชนะที่ไม่สามารถปิดฝาได้ เช่น ปลาหางนกยูง ปลากัด ปอที่ 3 เปลี่ยนน้ำทุกๆ 7 วัน ในภาชนะต่างๆ เช่น แจกัน ถาดรองกระถางต้นไม้ ปอที่ 4 ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมให้ปลอดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง เช่น ยางรถยนต์เก่า แหล่งน้ำขังต่างๆ และปอที่ 5 ปฏิบัติทั้งหมดที่กล่าวมาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ห่างไกลจากโรคไข้เลือดออก สนใจสอบถามข้อมูลวัคซีนไข้เลือดออกได้ที่ศูนย์สุขภาพนครธนชั้น 11 โรงพยาบาลนครธน โรงพยาบาลนครธน ห่วงใยใส่ใจดูแลคุณ
เห็นไหมจ๊ะว่าอันตรายที่มาจากยุงลายเนี่ยมันน่ากลัวแค่ไหนนะคะ ดังนั้นเราจะต้องดูแลใส่ใจทั้งตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างให้ปราศจากโรคไข้เลือดออกที่มาจากยุงลายตัวร้ายกันนะคะ
ใช่แล้วครับพี่ส้ม
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์นะคะ
ครับและที่สำคัญในช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด 2019 นะครับอยากฝากให้ทุกคนนะครับช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพ
และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยชนะไว้ในโทรศัพท์มือถือของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ข้อมูลว่าเราไปที่ไหน เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
และสุดท้ายนี้อย่าลืมสวมแมสเว้นระยะห่าง
เป็นระยะห่าง
ล้างมือ
อย่าลืมติดตามข่าวสารทางช่องทางออนไลน์ของพวกเราสองคนด้วยนะคะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้
ครับและวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าครั้งนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ